45 45ก็ได้ปะ มาฮะ ฮะ
Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic.
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมโชคลาภคูณ2ครับผม ชนะเงินรางวัลที่สูงสุดถึง 100,000 คูณในระหว่างการหมุนฟรีพร้อมเพานะครับผมมาวันนี้เรามาทุนที่ 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับผมเริ่มไปที่สัก45 45ก็ได้ปะ มาฮะ ฮะ เร็วไปเปล่า900โอเคเพิ่ม bet เลยถ้างั้นอะ เพิ่ม bet เลย เพิ่ม bet เลยเพิ่ม bet เลยเว้ย 4,000โอเคโอเค ไป อุ้ยไปมาอุ้ย เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย มันใช่ปะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห มาทีๆอย่างนี้ชอบเลยถ้ามาทีๆอย่างเงี้ย มาทีๆอย่างเงี้ยคือชอบเว้ยคือชอบเลย4,800ไปครับผม ไปฮะ ไปฮะ วายมารัวๆเว้ยวายมารัวๆเลยเว้ย ไปดิ7,000สวย ขออนุญาตขยับไปเลยไป ไม่มาพอขยับไปปุ๊บไม่มาเลย พอเล่นไปสูงๆมาก็ นึกว่าจะไม่มา นึกว่าจะไม่มา รับไปที่ครับผม 6,300โอเค คือแบบว่าสเก็ตเตอร์ไม่เข้าให้หน่อยเหรอคือแต่แตกนอกอย่างเดียวเลย คือแต่แตกนอกอย่างเดียวเลย แล้วรับไปเต็มๆอยู่ที่ 9,600 นะครับผมโอเคไปครับผม เบ้าจัด ตบมือแปะแปะแปะไอ้ตรงนั้นนะตบมือแปะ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  ส่วนกูอิ่มอิ่มไง อิ่มไงอิ่มจัดด้วย 6,000 สวย โอเคแตะแสะเลยไหมล่ะแตะแสะเลยไหมล่ะ เข้าแล้วเว้ย แมงหลอก แมงหลอก แม่ง scatter ไม่เข้าในก็แตกนอกแม่งเลยกันแตกในไม่ได้ 6,000 โอเค มาเย้าเอ๊บเลย แม่งหลอกเนี้ย แม่งหลอกหลอกเก่งชิบหาย เราไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่6,000โอเค ขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเป็น200เลยนะผม240โอเค มา เกือบเต็มกราฟ เกือบเต็มกราฟ มาฟักโตถึงหมื่นดีครับโอ้โหหมื่นเลยหมื่นแล้ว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  เรารับเต็มอยู่ที่17,000โอเค โอเค แสนพอแต่แสนพอเลย นั่นแหละมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ นะครับผม รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ 15,000โอเค ไปครับผม ขาด10,000ขาด10,000นี่ไง10,000ละรับเต็ม12,000สวยสวยสวย อ่ะแถมให้อีก5 2ที่ไป2ที่ เหมือนมีหวังแต่ก็ไม่มี ไปทีสุดท้าย โอเคพอเลิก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 เลยเลิก ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันครับผม 16,000โอเคแตกแสนเว้ย เชโต